สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมอ่ะวันนี้รายงานเรื่องอะไรครับผม
ค่ะ เป็นลูกค้าค่ะท่านหนึ่งจากชาวเยอรมันค่ะ
ครับ
จ้างให้เรานะคะ ช่วยอธิบายเกี่ยวกับสัญญาก่อนแต่งงาน
ก่อนแต่งงาน
ค่ะ
แล้วจ้างเรามา
ค่ะ
แล้วเขาส่งเอกสารมาแล้วเราได้อยู่ในมือแล้วใช่ไหมครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะอ่านครับ
ค่ะ เป็นวัตถุประสงค์นะคะ ก็คือเนื้อหาหลักของสัญญาก่อนสมรสนะคะ ก็คือข้อที่หนึ่งการแยกสินสมรสค่ะ ทรัพย์สินของแต่ละฝ่ายจะแยกกันโดยเด็ดขาดไม่มีการแบ่งสินสมรส
อือหือ หมายความว่าของใครของมันแยกครับผู้หญิงมีบ้านที่ประเทศไทยก็คือของเขาของผู้ชายก็คือของผู้ชาย
ค่ะ ค่ะ
เยอรมนีโอเคครับ
ค่ะ ข้อที่สองนะคะ
ครับ
บัญชีออมทรัพย์ของภรรยา ภรรยามีบัญชีอยู่ที่อ่าแล้วก็ฝ่ายสามีโอนเงินให้เป็นประจำ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลของบัญชีของภรรยาค่ะ
หมายความว่าไงขออ่านอีกครั้งหนึ่ง
บัญชีออมทรัพย์ของภรรยา
อือหือ
ภรรยามีบัญชีที่ต่างประเทศและ
ครับประเทศเช่นประเทศไทยอ่าและต่างประเทศเยอรมนีแล้วก็ประเทศไทยยังไงต่อครับ
ในประเทศไทย ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีหมายเหตุว่าฝ่ายสามีโอนเงินให้ใช้เป็นประจำ
อันเนี้ยคือปัญหาเพราะเขาเขียนเข้าไปข้างในว่าสามีโอนให้ใช้เป็นประจำถ้าเขาหย่าร้างเขาขอคืนได้ไหมอ่านี่คือจุดหนึ่งโหว่นะครับผมเนาะอันนี้ไม่โอเคสำหรับเรานะอันไหนโอเคผมบอกโอเคเพราะคุณโอนประเทศไทยด้วยความเสน่หาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ต่างประเทศไม่มีความเสน่หา
อืม
ฮะฮะด้วยความเสน่หาแต่ปัญหาคือว่าตอนเนี้ยถ้าเราเขียนตัวนี้เข้าไปข้างในเนี่ย
ค่ะ
แล้วยินยอมเท่ากับผู้หญิงยินยอมแล้วในจุดนี้ว่าต้องคืนเงินไม่ถ้าหย่าร้างกัน
ค่ะ
โอเคนะครับอ่ะต่อครับ
ไปนะคะ ข้อที่สามค่ะ
ครับ
ไม่แบ่งสิทธิ์บำนาญค่ะ ภรรยาไม่เคยจ่ายเงินเข้าระบบบำนาญ
อือหือ
สามีจ่ายเงินมาแล้วสี่สิบปี
ฮะ
ภรรยามีสิทธิ์ใช้เงินเดือนตัวเองที่เก็บออมได้เต็มที่เท่านั้น
ก็หมายความว่าถ้าหย่าร้างไปเนี่ยไม่มีสิทธิ์ขออ่าบำนาญของเขาอะไรต่างได้ตามกฎหมายมันได้อยู่แล้วนะครับแต่ปัญหาคือว่าสามีทำงานมาสี่สิบปีแล้วก็ถ้าอยู่กันที่ปีสองปีมาหย่าร้างกันก็ไม่อยากให้จุดนี้
ค่ะ
อ่ะอันนี้ก็แจ๊บคิดไงอุตส่าห์บินไปที่เยอรมนีแล้วแต่งงานด้วยกัน
ใช่ ค่ะ
อ่าพอแต่งงานด้วยกันปุ๊บพอใช้อยู่กินด้วยกันสองปี
ค่ะ
ไม่มีสิทธิ์ได้เงินเกษียณสมมติว่าหย่าร้างกันมันมีสิทธิ์ที่จะได้ตัวนี้ด้วยไงแต่เขาบอกไม่ให้นะ
ค่ะ
แต้มคิดยังไง
น้อยใจนะ
น้อยใจ
ใช่
อันนี้ไม่โอเคนะอันไหนโอเคผมว่าโอเคนะอันไหนไม่โอเคผมก็
ไม่โอเค
ประสบการณ์ผมยี่สิบปีไม่โอเคนะครับอ่ะต่อครับ
ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ คาเลี้ยงดูช่วงแยกกันอยู่
ครั่บ
ก็จ่ายเฉพาะในปีที่แยกกันตามกฎหมาย
ฮะ
แล้วก็ไม่มีค่าเลี้ยงดูหลังหย่าเนื่องจากภรรยามีรายได้
อือฮึ คุณจะรู้ได้ยังไงภรรยามีรายได้อันดับแรกคืออนาคต
ค่ะ
โอเคตามกฎหมายบอกว่าอยู่แล้วว่าต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูประมาณปีถึงสองปีแล้วแต่ตามกฎหมายของประเทศนั้น
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ภรรยาไม่มีรายได้อะผมถามหน่อยจะเอาเงินที่ไหนต้องเข้าหลวง
อืม
เขาต้องจ่ายอยู่ดีอันนี้ข้อนี้ก็ไม่โอเคสำหรับผมนะครับผม
ค่ะ
เนาะ
ต่อไปค่ะ
ครับ
ข้อที่ห้านะคะ ภรรยาจะได้รับเงินชดเชย หกหมื่น ยูโร หรือประมาณ สองล้านสองบาทค่ะ
ก็หมายความว่าถ้าหย่าร้างกันนะครับผมภรรยาจะได้ หกหมื่น ยูโรจบ
ค่ะ
สมมติเขาอยู่ด้วยกันสิบปีอะก็ หกหมื่น ยูโรอ่ะถ้าปีสองปีเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าอยู่ยี่สิบปีอะก็ หกหมื่นยูโร
หกหมื่นยูโร
ขวัญคิดไงบ้างเออแต้มคิดไงบ้าง
แต่ ก็ส่วนมากก็ ฝ่ายชายก็จะเห็นแก่ตัวเนาะ
เออ คิดไงบ้าง
ค่ะ
ออมคิดไงบ้าง
ก็มันไม่ได้ค่ะ เห็นแก่ตัวเกิน
เพราะผู้ชายอายุสี่สิบ
ใช่ค่ะ
ผู้หญิงอายุน้อยกว่า
ใช่ค่ะ
เอาเข้าใจว่าเขาเขามาปุ๊บเนี่ยเขาอาจจะว่าเฮ้ยเดี๋ยวมาแต่งงานสองสามปีอาจจะไป
อืม
ค่ะ
แต่คุณอุตส่าห์ ออกจากประเทศไปอยู่กินกับเขาอ่ะ
ค่ะ
เสียเปรียบไหม
เสียเปรียบค่ะ เสียหายด้วย
เสียหายด้วยเสียทั้งตัวด้วยทุกอย่างหมดเลยสละสิทธิประเทศไทยทำงานดีนะผู้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หญิงที่ทำงานดีนะแต่ออกจากประเทศไทยได้มาอยู่เขา
ค่ะ อืม
ผลสุดท้ายอยู่ได้ปีนึงก็ได้แค่นี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
โอเค
ค่ะ
พอคิดไง
ก็ค่อนข้างเสียเปรียบเยอะอะค่ะ
อ่ะ
เพราะว่าคือตามกฎเนาะถ้าเกิดภรรยาไม่มีรายได้ก็คือเอ่อฝั่งสามีเขาจะต้องเป็นคนจ่ายให้อยู่แล้วค่ะ
ใช่
แต่นี่คือเขาแยกทั้งหมดก็คือเหมือนเขาไม่จ่ายอะไรให้เลย
เออ
ก็ก็ต้องถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงๆอะค่ะเป็นตามนั้นอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ตามนั้นน่ะ
ก็ ภรรยาก็ถ้าเกิดยังอยากอยู่กินกับเขาอยู่ก็ต้องหาเลี้ยงตัวเองก่อน
อืม
เพราะอย่างน้อยเราก็จะต้องมีเงินเกษียณเงินบำนาญของตัวเอง
ครับ
ถ้ายังอยากเอ่อถ้ายังอยากอยู่กับเขานะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็ความคิดของผมก็คือว่าฉบับนี้เอาเปรียบ
ค่ะ
เรารายงานเนี่ยตอนนี้ครับส่งคลิปนี้ให้ลูกค้าด้วยนะครับแล้วทำคลิปออกมาเพราะว่าบางครั้งลูกค้าไม่เข้าใจถ้าเราส่งไปแล้วไม่เข้าใจ ก็ประมาณนี้ด้วยกันผมคิดว่ามีข้อต่อไปไหม
ค่ะ มีค่ะ
อ่ะต่อไป
ก็เป็นข้อที่หกค่ะ
ครับ
สิทธิ์ในการรับมรดก ก็ข้อตกลงนี้ไม่กระทบสิทธิ์ของภรรยาในการรับมรดก
อ่ะ อันนี้ข้อนี้โอเคแต่ปัญหาว่าเขาป้องกันไอ้ข้อนี้เขาให้ดูเรื่องดีนะฉันรักเธอจนฉันตายเธอได้มรดกแต่ถามก่อนว่ายังไม่ตายเลิกกันก่อนเมียจะได้อะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
เมียก็หกหมื่นยูโรเท่านั้นเองอ่ะสมมติว่ามันก็มีข้อดีนะสมมติแต่งงานที่สองปีเนี่ยได้หกหมื่นยูโรมันก็โอเค
หกหมื่นยูโร ค่ะ ค่ะ
อ่ะแต่แต่ว่าแต่งงานยี่สิบปีอ่ะ
ก็ใช่
เออเอาไปคิดนิดนึงนะครับอันนี้คือเราเป็นคนกลางนะไม่เข้าใครออกใครแต่ผมได้ให้ลูกค้าคนนี้ที่จ่ายเงินให้ผมมาแล้วสามีเขาน่ะ เขาบอกให้อธิบายให้ให้ภรรยาฟัง
ให้ ภรรยาฟังก่อนจะเซ็น
ก่อนก่อนจะเซ็นผมก็อธิบายตามสไตล์ของคุณชัยไทยปราตุง
ค่ะ ค่ะ
ให้เข้าใจว่าเสียเปรียบครับ คุณจะเซ็นไม่เซ็นปัญหาคุณ
ใช่ค่ะ
แต่เราต้องอธิบายให้เข้าใจว่าคุณเสียเปรียบเขามาก
อืม
อันนี้สิทธิอยู่ที่เขาเขาจะเซ็นไม่เซ็น
ค่ะ
ถ้าเขาไม่เซ็นก็อยู่ต่อไม่ได้
ค่ะ
ถ้าเขาเซ็นเขาก็ได้แค่หกหมื่น
ค่ะ
ยูโรจบโอเคครับ อ่ะขอบคุณมีอีกไหม
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วอ่ะขอบคุณ เอฟ ซี ครับผม
ก็ขอบขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่คอยติดตามแล้วก็คอยกดไลค์กดแชร์คุณชัยไทยบาตุงต่อไปค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ